กิจกรรมการคิดวิเคราะห์รูปแบบ SILK ฝึกการอ่าน การเขียน
พัฒนาส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก
ทำให้เด็กมีความกระตือรือร้นอยากเรียนอยากรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
โครงการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ จากปัญหาที่พบนะคะทำให้เราได้พัฒนานวัตกรรมชิ้นหนึ่งขึ้นมานะคะ นั่นก็คือรูปแบบการจัดกิจกรรมการคิดวิเคราะห์ที่ชื่อว่ารูปแบบ SILK นะคะ ซึ่ง S ตัวแรกนะคะ เป็นขั้นจุดประกายความคิดหรือว่า stimulate the interest นะคะ ในขั้นนี้เนี่ยคุณครูนะคะจะใช้เพลงเกมนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจให้ผู้เรียนอยากเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ขั้นที่2นะคะขั้นระบุปัญหาหรือว่า identify the problem นะคะ คือขั้นที่ คุณครูนะคะจะตั้งข้อคำถามโดยใช้นำเอาทฤษฎีของบลูมนะคะ มาเป็น ตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นในการทำความเข้าใจความจำนะคะ การนำไปใช้ การคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การประยุกต์ใช้รวมไปถึงการคิดสร้างสรรค์นะคะ ในขั้นนี้คุณครูก็จะเตรียมข้อคำถามหลาย ๆ ข้อคำถามที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมไว้นะคะ ส่วนขั้นที่3นะคะขั้นการเรียนรู้ร่วมกันหรือว่า learning together นะคะ ในขั้นนี้เนี่ย คุณครูจะมีการแบ่งกลุ่มนะคะ โดยใช้จำนวนนักเรียนประมาณ 4-5 คนนะคะ โดยที่นักเรียนที่คุณครูจัดกลุ่มนะคะ จะเป็นนักเรียนแบบคละชั้นนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะนักเรียนนะคะ ซึ่งคละชั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสนะคะ ช่วยกันคิดแก้ปัญหาหรือว่าตอบคำถามจากขั้นที่ 2 นั่นเองค่ะ ส่วนขั้นที่ 4 ขั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันหรือว่า knowledge sharing นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะ จากการที่ช่วยกันตอบคำถามแล้ว นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะนำเอาผลงานหรือว่าข้อคำถามที่ตัวเองหามาได้นะคะ เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งผลของการที่เราลงในพื้นที่นั้น เราจะพบว่าการจัดกิจกรรมการคิดวิเคราะห์แบบ SILK นี้นะคะทำให้ผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นชั้นป.1 ป.2 และป.3 ได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ ซึ่งเหมาะสมกับบริบทของนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งในแต่ละชั้นเรียนนั้นมีจำนวนนักเรียนไม่มากนักนะคะ บางห้องเรียนอาจจะมีไม่ถึง 10 คนนะคะ การที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมแบบคละชั้น ก็จะทำให้ผู้เรียนไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยว แล้วมีโอกาสที่จะได้ฝึกการอ่าน การเขียน รวมไปถึงกระบวนการการคิดวิเคราะห์ก็จะเกิดขึ้นค่ะ
จากการจัดกิจกรรมนะคะ ตัวนักศึกษาเองนะคะ ได้แนวทางนะคะ เพื่อที่จะสามารถเนี่ยนำไปปรับใช้ในการที่อาจจะไปฝึกสอนหรือว่าไปสอนจริงในอนาคต
ได้เรียนรู้วิธีการใช้เพลง ได้เรียนรู้วิธีการเริ่มกิจกรรมค่ะ วิธีการนำเด็กมารวมกันค่ะ ได้รู้ถึงวิธีการสอนแบบใหม่
ในการทำงานร่วมกับบุคลากรท่านอื่นในโรงเรียนในอนาคต ซึ่งเราสามารถนำไปเผยแพร่เทคนิควิธีการสอนแบบนี้ได้ เพื่อเป็นการพัฒนาส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ ให้กับโรงเรียนขนาดเล็กที่เด็กเนี่ยอาจจะมีความบกพร่องทางด้านการคิดวิเคราะห์ค่ะ
และทำให้เด็กนะคะมีความกระตือรือร้นในการอยากเรียนอยากรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ